เชียงใหม่เหมือนกันครับ
ใช่แล้วนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของชาวเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่ามีตั้งแต่เด็กเล็กนะฮะไปจนถึงผู้สูงอายุ
ครับ
มีการร่วมกันฟ้อนเล็บมากกว่า สามพัน คนครับก่อนที่จะฟ้อนจริงในเย็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระราชชายาเจ้าดารารัศมีครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวันประสูติครับ โอ้โห สวยงามเลยนะฮะคุณผู้ชมครับที่นี่ที่ลานสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นภาพประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นช่างฟ้อนเล็บทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ครับมีเด็กหญิงด้วยนะฮะคือเด็กหญิงสรันพัฒน์ ต้นยางหรือน้องวนาครับอายุน้อยที่สุดครับหกขวบเองเท่านั้นครับเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองและก็มีอายุมากที่สุดครับเกือบ แปดสิบ ปีร่วมกันซ้อมใหญ่ฟ้อนเล็บพร้อมกันจำนวนสองรอบมากกว่า สามพันสองร้อย คนครับโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาโปรยปลายครับแต่ทุกคนนะฮะเนี่ยอย่างที่เห็นครับก็จะมีความตั้งใจในการฝึกซ้อมทำให้มีความพร้อมเพรียงและก็อ่อนช้อยอย่างงดงามครับ
ครับ ตลอดการฝึกนะครับมีบรรดาลูกหลานและผู้ปกครองนะครับมาถ่ายภาพความประทับใจ ซึ่งถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่การฟ้อนเล็บต้นแบบอัตลักษณ์เชียงใหม่คุ้มหลวง ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีการฟ้อนเล็บจริง ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ซึ่งเราจะฟ้อนกันที่บริเวณขวางประตูท่าแพและยืนต่อแถวบนถนนราชดำเนินระยะทางยาวเกือบ หนึ่ง กิโลเมตรครับไปจนถึงด้านหน้าวัดพระสิงห์วรวิหารในตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระราชาพระราชราชาเจ้าดารารัศมีครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วันประสูติทั้งนี้นะครับน่าจะมีช่างฟ้อนเล็บที่มาร่วมรวมตัวกันมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่และคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมารอชมความสวยงามเป็นจำนวนมาก
ครับเห็นบรรยากาศ
ลงเกนนิสบุ๊กได้ไหม
เออน่าจะน่าจะเออสามพันกว่าเลยนะ
ฟ้อนเยอะ แล้วก็